ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มอยแล้ว มอยแล้ว ดูดนมแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlaiMam Channel ค่ะ แต่น้องอาจอมบุญขี้ดื้อ <laughs> นอนหลับ น้องนอนนะคะ พ่ออยู่ข้างๆ ท่านอน ขี้เกียจตื่นนะ ลุกแล้วแต่ คือตาเปิดแล้วแต่ไม่ยอมลุก <laughs> จอมบุญขี้เซา แม่ก็กินอาหาร โอ้ เกด เกดทำใส่ทำไมเนี่ย นอนนานแล้ว เจ้าหนูพ่อตื่นหรอบอ ฮะ พ่อตื่นหรอบอ เยอะ หิวนมก็ไม่ลุกตื่น กลองไอ้กูเป็นยังไง ไอ้ ชกกลองไอ้ ไอ้ก็ ไอ้บิ๊กดูดนม จ๊ะเอ๋ ตื่นหรือยังครับ ขี้เซา เด็กขี้เซา โกเคี้ยวดังมากเลย เด็กคนนี้นอนนานมากเลย หลับตาแล้ว หลับปุ๋ยเลย แม่ปลุกแล้วปลุกอีกไม่ยอมตื่น <laughs> แม่เกียรติว่าปลุกสองสามรอบแล้วไม่ตื่นนะ ปลุกแล้วปลุกอีกไม่ยอมตื่นอ๋อยืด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 เอานอนต่อ อ๋อยืดก่อนยืดก่อน ยืดขาก่อนยืดขาก่อน เอายืดขาก่อนครับอ๋อตื่นแล้วตื่นแล้วอู้ เอาตื่นได้ยัง โอ้ตื่นแล้วตื่นแล้วตอนนี้ อ๋อตื่นขึ้นมาเจอใครเอ่ย พ่อผมตื่นแล้วครับพ่อ พ่อผมตื่นแล้วครับ ปลุกแล้วปลุกแล้ว ปลุกพ่อก่อน อ่ะดอกดอกเขาพ่อดอกดอกเขาตื่นขึ้นมา <laughs> ไปแล้วไปแล้ว หานมหานม ไอ้กระเจียวเขาแข็งเลย มาแล้ว จะเอไปแอบอยู่ใต้ท้อง หานมหานม หานมก่อนครับ
นอนนานมากครับวันนี้ นอนเกือบ3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่านะ
นอนนานแล้ว
นอนนานมากนะครับ จอมบุญนี่เป็นช้างที่ชอบนอนมาก ขี้เศร้า
กินนมแล้วกินนม
ขี้เกียจด้วยครับ
ขี้เกียจลุกฉันนอนเขานอนดูดนมตุ๊บตุ๊บตุ๊บเขาขี้เกียจลุกขึ้นเดิน
ลุกมาต้องไปกินนมก่อน คือนอนต้องปลุกให้ไปกินนมนะถึงจะยอมลุกมาตื่นมากินนม ถ้าไม่ปลุกไม่ยอมตื่นมากินนมนะ ขี้เกียจตื่น
นี่จะไปเกินเลย
ไอ้เก่งไอ้กิน ต้องอุ้มนอนคือหน่วยยุ
จะเหมือนพ่อนะเหมือนพ่อมาก
เหมือนพ่อเขาอย่างนี้แหละพ่อเขาขี้เกียจขี้เกียจเดินกระทั่งเดิน
โอ้หย่อนหย่อนหย่อน สูง เดือนหนึ่งก็จะเท่าแม่ไอ้สูงไปเลยแม่แล้วก็
เห็นไหม สูงขึ้นไหม สูงขึ้นไหม
สูงขึ้น ดูแม่เขาหนีไป
เนี่ยต้องเราเอาอะไรเนี่ย
อีกอะไรยิงไงก็รอดีกว่าแต่กันฮะ
เป็นตัวยิงงอยไอ้เชียงพายเลย เดี๋ยวเยอะเลย
ทางนี้เด้ลูก
ไอ้คนบอกว่าเนาะ
โอ้โหท่าหนู
มันสูงกว่านมเนาะที่มันกินลำบาก
โอ้
ใครว่าอะไรผม ใครว่าอะไรผม ผมจะขี้เตามันก็เรื่องของผม มายุ่งอะไรกับผมเนี่ย มีอะไร มีอะไรดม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 มีอะไร มีอะไร มีอะไรผมจะนอนด้วยแล้วนอนมานอนกับพ่อมา มานอนกับพ่อมานอนลง มานอนกับพ่อมา ไม่นอนไม่นอนจะมาผมเป็น นอนไหม นอนกับพ่อไหม นอนไหม นอนไหมไม่นอนไปกินนมแม่ดีกว่า ไม่อยากนอนแล้วอิ่มแล้วไอ้นอนต้อง3 ชั่วโมงไม่อิ่มอยู่ได้วะ
เปิดนมพ่อเปิดนม
กินนมพ่อ <laughs> ไปกินนมพ่อ
จะกินนมพ่อ
เอ๊ะอย่าเข้าใจผิดนะไอ้ เจ้าบุญไอ้ข้าวต้มมัดยังไม่เข้าใจผิดนะ อ่ะกินมากินมา อ่ะกินมากินจริงๆด้วยเว้ย กินจริงๆนี่กินมาอ่ะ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 มากิน กินมา กินไหม
นี่
ไอ้ยังหาเป็นช้างอย่างนั้นจะกินนมคนได้ไง
ดูตุ๊กตา ตาโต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 แล้ว
มากินมา มาให้กินมา มากิน
กำลังลอกคราบเลยเนี่ย
เราคาดอยู่บนตรงนั้น
หมอไอเดียสอบมือไหนพอ
เฮ้
เกลจุ
เกทำบ่
ไอชอด ไอกำลังอันนี้หนัง
เกทำบ่ ไอ้นางกำลังเปลี่ยนสี
หนังกำลังจะเปลี่ยน
ใช่แน่นอนเลยเนี่ย จะไปคือยังพืชแหละ
คือ
มันจะไปคือใส่
สูงมากเลยเขาสูง
กล่อง ใส่กล่อง
แต่กล่องอะ แต่ลังไป
ใส่ลังเลยใส่ลังใจเลยเนี่ย
ตีกลางอันจงอะ มันสูงขึ้นเยอะเลยพ่อ
มันสูงขึ้นบอกสี กระบุน อาชีดื้ออะตอมัดอะตอมัด เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้
มาหากล้อง สวัสดีจ้าผม ตื่นแล้วครับไปไหนลูกไปไหน
คนจะสูงสูงเขาเนาะ
จะสูงสูง
เริ่มสูงแล้ว ไม่ไป
เขาจะสูงสูง
หัวล้านชนกันหัวล้านชนกัน <laughs> หนูกำลังสูงสูงขึ้นแล้วครับพ่อ เปียพ่อเปีย
รับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ
ไอ้คนจึงตัดตาเกยจริงๆเลย
ขี้เกียจเดินขี้เกียจลุกขี้เกียจกินนมโอ้โห
ดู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 ขี้เกียจจนกระทั่งเดินนั่นเองนี่
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้การติดตามรับชมนะคะ
โอ้ยคนขี้เกียจจริงอะ
Thank you very much for watching.
ขี้เซาด้วยขี้ เซาด้วยนะนี่ขี้เซาด้วย นะ
See you here again, please.
นี่นะ ขี้เซาด้วยนะ
Bye bye.
ไหม ขี้เซาด้วยนะ นี่
<laughs> สวัสดีค่ะ
นี่ นี่ ขี้เซานะ
อ่ะ
Thank you very much for watching. บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ